องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมแก้ปัญหาหลังเพลิงไหม้ห้างซุปเปอร์ชีปที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายกันตพัฒน์พิสิทธิ์คุณานนท์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสมคิดสุภาพสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมถึงเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมหารือกับนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเพื่อแก้ไขปัญหาหลังกรณีไฟไหม้ห้างซุปเปอร์ชีปและหลังจากนั้นนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้นำคณะรวมลงพื้นที่เกิดเหตุโดยมอบรองเท้ายางจำนวนห้าสิบคู่และคลาดห้าสิบคันเพื่อให้ทีมงานเคลียร์พื้นที่พร้อมทั้งเยี่ยมตลาดซุปเปอร์ชีปแฟร์ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้สนับสนุนเต็นท์เพื่อเปิดจำหน่ายสินค้าชั่วคราว นายกันนภัทร พิสิทธิ์คุณานนท์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในเขตพื้นที่ตำบลรัศดากล่าวในฐานะเจ้าของพื้นที่ว่านอกจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้มอบรองเท้ายางและคลาดเพื่ออำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ในการใช้งานแล้วทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตยังได้สนับสนุนเต็นท์เพื่อวางจำหน่ายสินค้าชั่วคราวให้แก่ทางห้างพร้อมทั้งสนับสนุนรถดับเพลิงรถลำเลียงน้ำและเครื่องจักรกลในการเคลียร์พื้นที่โดยมีเจ้าหน้าที่ร่วมทำงานกันอย่างเข้มแข็งซึ่งทีมงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและจิตอาสาของมูลนิธิต่างๆได้เร่งทำงานกันอย่างหนักและคาดว่าสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายได้โดยเร็วจากการประชุมรวมกับทางจังหวัดภูเก็ตและหน่วยงานต่างๆได้ปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการกำจัดกองเพลิงเพื่อให้หมดปัญหาเรื่องกลุ่มควันและมลภาวะรวมถึงการแก้ไขการเคลียร์พื้นที่ในส่วนที่เข้าถึงยากโดยใช้เครื่องจักรเข้าทำงานซึ่งได้มีการประสานงานกับทุกหน่วยงานทางกองพิสูจน์หลักฐานฝ่ายดูแลเรื่องประกันเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองภูเก็ตเป็นต้นทั้งนี้จะมีการประชุมหารือทุกวันเวลา แปดนาฬิกาที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีขณะที่นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าขอบคุณสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในพื้นที่ที่ได้ช่วยเหลือขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ตั้งแต่คืนแรกซึ่งทีมงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ช่วยระดมสรรพกำลังทั้งหมดเพื่อดับเพลิงให้ได้ในคืนนั้นพร้อมทั้งต้องขอขอบคุณทางจังหวัดภูเก็ตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งที่ได้ส่งรถดับเพลิงมาช่วยเหลือด้วย
ครับผมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่านวันนี้ทางอบจภูเก็ตนะครับนำโดยท่านนายกไพบูลย์อุปติสิงห์นะครับคณะสจนะครับและ ทีมงานทีมงานทางกองช่างนะครับ ได้มาอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องเต็นท์นะครับเพื่อให้ พนักงานของซูเปอร์ชิปนะครับ ได้มีงานทำนะครับไม่ไม่ตกงานทั้งนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับได้มาจับจ่ายซื้อของ นะครับได้ตามปกติ นะครับภายใน สามถึงสี่สิบ วันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมาช่วยให้กำลังใจทางห้าง นะครับรวมถึงพนักงานของซูเปอร์ชิปนะครับวันนี้ทีมงานทางอบจนะครับนำโดยท่านนายกไพบูลย์อุปติสิงห์นะครับ คณะสจและผอ.กองช่างนะครับได้นำนะครับมอบ รองเท้าบูทในการ เข้าไปทำงานในกองเพลิงนะครับและคราดจำนวนอย่างละห้าสิบ นะครับอย่างละห้าสิบคู่นะครับคราดห้าสิบชิ้นและก็รวมถึงตอนนี้ยังสนับสนุนนะครับรถดับเพลิงรถลำเลียงน้ำนะครับพร้อมกับพนักงานนะครับทำงานกันอย่างเข้มแข็งส่วน ด้านที่ได้รับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนะครับของประชาชนโดยรอบนะครับตอนนี้ทุกฝ่ายของอบจและ จิตอาสามูลที่กุศลธรรมและมูลที่ต่างๆที่เข้าร่วมพื้นที่นะครับเร่งทำงาน กันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับทั้งวันทั้งคืนคาดว่าสถานการณ์ จะในเร็ววันนี้นะครับคงจะคลี่คลายเรื่องของมลภาวะนะครับทางทางควันและทางทางกลิ่นลงไปได้เยอะประชุมตอนเช้าที่ศาลากลางจังหวัดนะครับประชุมร่วมกับทีมงานของผู้ว่าและหน่วยงานต่างๆนะครับก็ได้ปรับปรุงนะครับปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์นะครับ ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของการ ควันนะครับในการ กำจัดกองเพลิงกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนะครับเพื่อให้มันหมดปัญหาเรื่องควันนะครับเรื่องมลภาวะต่างๆรวมถึงการแก้ไขในการเข้าไปเคลียร์พื้นที่นะครับส่วนที่เข้าไปถึงยากนะครับโดยใช้เครื่องจักรหนักเบานะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับตรงนี้ก็พยายามประสานงานกับทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกองพิสูจน์หลักฐานนะครับฝ่ายของการดูแลเรื่องประกันนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝ่ายปกครองของอำเภอ เมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ร่วมอยู่ทุกหน่วยงานนะครับทำงาน นะครับโดยจะมีการประชุมทุกแปดโมงเช้าของทุกวันจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปด้วยดีนะครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านสจกนภัทรนะครับที่ ลงพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือ ตอนที่เกิดเพลิงไหม้ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับ เรา ทีมงานอบจนะครับกองช่างแล้วก็ทีมงานสจ นะครับได้ช่วยระดมสภาพกำลังทั้งหมดนะครับที่จะดับเพลิงให้ได้ในคืนนั้นนะครับเราอดหลับอดนอนนะครับท่านสจบัญชาการเรื่องของการดับเพลิงในคืนนั้นนะครับในฐานะเจ้าของพื้นที่ได้ดูแล นะครับทำให้การดับเพลิงทำได้ในตอนหัวรุ่งนะครับ ขอบคุณทางจังหวัดนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเทศบาลอบตทุกแห่งนะครับที่ส่ง รถดับเพลิงมาช่วยตอนนี้นะครับ เราต้องทำงานอย่างหนักนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับเรื่องน้ำเสีย อีกหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของแรงงานนะครับที่จำเป็นต้องให้เขาทำงานให้ได้นะครับคนงานนับพันคนนะครับกลัวว่าจะตกงานเราก็ต้องเลยเอาเต็นท์อบจมาช่วยเหลือนะครับทำให้ทางห้างนี่สามารถเปิดการ ค้าขายได้นะครับแล้วพี่น้องประชาชนซึ่งเคย จับจ่ายใช้สอยห้างซุปเปอร์ชีปนะครับได้มาจับจ่ายใช้สอยได้โดยไม่ ไม่ขาดนะครับ นี่นี่เป็นการช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนนะครับที่พวกเรามีด้วยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับที่โดยเฉพาะจิตอาสานะครับพี่น้องประชาชนอาสาสมัครเยอะมากนะครับมาช่วยกัน ทำมาเอาอาหารข้าวปลาอาหารมาให้ทีมงานอาสาสมัครนะครับตอนนี้เลยทำให้เราได้แก้ไขปัญหาได้ครับขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องครับ